ถ้าจะย้อนไปพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่ท่านกำกับงานมั่นคงความมั่นคงและก็การจราจร มีหนังสือสั่งการนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไปที่พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ดำเนินการกรณีของตะวันนี่แหละครับในหนังสือเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพ คืออ่านข้อความบางช่วงบางตอนนะฮะในหนังสือเนี่ยระบุว่ากรณีที่ตะวันกับพวกขับรถสีขาวและบีบแตรลากยาวระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขณะเสด็จผ่านทางร่วมต่างระดับมักกะสัน มีการขับรถด้วยความเร็วเพื่อไปให้ทันขบวนเสด็จซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่รถปิดท้ายสกัดกั้นรถยนต์คันดังกล่าวจนมีการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พฤติกรรมในลักษณะนี้ก่อให้เกิดความไม่สงบสุขถือเป็นภัยต่อความมั่นคง สามารถขยายตัวจนส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้ ดังนั้นจึงให้ดำเนินการกำกับติดตามและเร่งรัดดำเนินการในทุกข้อหาความผิดรวมทั้งพิจารณาพฤติการทั้งก่อนและหลังกระทำผิดด้วยว่ายุยงปลุกปั่นเพื่อให้เกิดความปั่นป่วน และให้ล่วงละเมิดกฎหมายเข้าข่ายการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกด้วยหรือไม่ พฤติการของตะวันบีบแตรไล่รถขบวนเสด็จแล้วยังเอาไปโพสต์ถือเป็นการกระทำที่ต้องการให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันและยังมีการเผยแพร่ข้อมูลให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ ถือว่าส่อเจตนาให้ผู้อื่นกระทำตามหรือเกิดพฤติกรรมในการเลียนแบบอาจถือเป็นความผิดตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหก โดยชัด อัตราโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี ซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามต่อมาก็มีการออกหมายจับนะครับ
ซึ่งในส่วนของนพสินเนี่ยนะคะ เข้าใจว่าจะเป็นคดีเดียวกันกับที่ผู้สื่อข่าวสองคนถูกจับกุมและล่าสุดได้รับการประกันตัวออกมานะคะก่อนที่จะไปดูข้อหาแล้วก็ไปดูหลักฐานที่ตำรวจบอกว่าเกี่ยวข้อง